โอเคครับก็สวัสดีชาวเพจชาววินนิ่งชาวฟีฟ่าแล้วก็ชาวดีมรีทุกคนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ครับผมก็จะมาเปิดแพ็คนะฮะโอ้บอกเลยสัปดาห์นี้แพ็คเยอะมากครับ มี Icon Moment ของอาร์เซนอลบาร์ซ่าแล้วก็แมนยูนะฮะ เนี่ยแล้วก็มีการ กลับมาของ Player of the Week นะครับ บอกเลยผมจัดแพ็คนี้เลย โอ้โห ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานครับสำหรับแพ็คนี้ โอ้โหแต่ละตัวนี่ก็ ใช้ได้อยู่นะก็เลวานดอฟสกี้ทำไมผมชอบทำไมผมชอบท่ามันวะ มันเท่ดีว่ะเออ แล้วก็มีอีริกเซนนะครับลามอสซาปาต้าแอสปริเกต้านะฮะแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดส เออใครวะเนี่ย คูลูคูลูนะฮะแล้วก็ ยู ยูมัสยูเมสอะไรสักอย่างนะฮะ วิสกาก็ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เออใครวะเนี่ยเซเพ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้สัตว์เอ้ยลาฟินยาเออ ก็ประมาณนี้นะก็ ไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับเพลงนี้แต่ผมว่า มันก็ นักเตะที่ผมยังไม่มีก็นิดเดียวเองนะแต่ผมจะจัดหน่อยสักหน่อยก็แล้วกันนะโอเค จัด โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ความจริงผมก็มีนะผมอยากได้ลามอสมากกว่านะ แต่ผมก็ไม่ชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่นะโอเค ห้าร้อยกัน มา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  ไป ไปเอ้ยเลวานสวย เลวานดอฟสกี้ครับ ได้เลวานดอฟสกี้ เย็ดลือเป็นไงล่ะ ไงล่ะครับ เออ ก็ยังดีนะได้เลวานมา ความจริงผมมีนะเลวานแต่ปีนี้มันโหดไง ผมได้เลวานปีปีกากนะ เออ เย้อย่างเท่ครับเรวเลวานดอฟสกี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมได้ตัวอะไรบ้าง เพราะผมมันเกลือมากเลยนะ ผมคิดว่ามันเกลือมากแน่ผมก็จะได้เอ่อเซเพนะวิสกาแล้วก็โรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้นะ ตันเก้าแปดใช่ไหม ต้องลองอัพดูกันนะ โอ้โห ก็ยังดีนะได้เลวานดอฟสกี้มา ถ้าไม่ได้นี่แย่เลยนะ เออ โอ้โห นี่มันเท่มากเลยนะผมว่า เหมือนยังไง เหมือนใส่ชุดอะไรนะ เออ ชุดโปแลนด์นะ แต่ใส่ชุดบาเยิร์น นี่ เก้าสิบแปดนะ ยังไม่ตัน โอ้ยเดี๋ยวต้องลองเล่นละ ผมว่าน่าจะโหดอยู่นะ เอายืนคู่กับโรนัลโดไหม เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย สองอัน ก็ได้เลวานมานะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผม ผมขอดู stat มันกัน stat มันเป็นยังไงบ้างนะฮะ stat ก็โอเคเลย โอ้ทำไมมันบอลมันเลี้ยงบอลดีมาเลวาน จบสกอร์เก้าแปด ที่เหลือก็เฉยๆนะ ก็ไม่โหดมากนี่ ก็มีจบสกอร์กับไอ้เลี้ยงบอลน่ะ แล้วก็หาช่องนะ skill ก็สิบ skill เหมือนเดิมเออ skill ก็เหมือนเหมือนเดิมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบาย
Ends kind of music song calling me a jolly.